อ่าครับก็วันนี้มาแก้อาการเครื่องนะครับมิตซูดีดองตระกูลพวกนี้ครับดองดองทั้งหลายนะครับ มาแก้อาการนะครับน้ำมันโซล่าลงอ่างนะครับแล้วเครื่องมีฟันขาวบ้างดำบ้างปะปนกันไปนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการแก้นะครับ นะครับ ก็นะครับเห็นกันอยู่นะครับ หรือแค่ฝาหน้านะครับมองน้ำดูความร้อนให้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเอ่อนอกเหนือจากปั๊มแล้วนะครับ น่าจะมีหัวฉีดนะครับ ต้อง
นะครับ
ต้องแก้ไขนะครับ
คลิปนี้มาแก้เครื่องมิตซูนะครับ เดดองดีดองอะไรทั้งหลายนะครับตระกูลดองดองนะครับ อ่ามาดูหัวฉีดอันนี้การเสียของหัวฉีดนะครับ สังเกตนะครับจะมีการเยิ้ม นะครับจะมีเส้นเยิ้มอยู่ อ่า ฉีดเป็นฝอยนิดนึงแล้วจะมีเยิ้มนะครับนี่ อาการนี้นะครับถ้าเครื่องใครเป็นหัวฉีด ลักษณะนี้หรืออาการนี้นะครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับ เครื่องคุณนะครับเวลาติดเครื่องครับจะมีฟันขาวบ้างดำบ้างนะครับ การยกของวาล์วนะครับ หรือ วาล์วน้ำมันนะครับ แล้วก็หัวฉีดเนี่ยนะครับการยกของหัวฉีดจะ มีปัญหาแน่นอนนะครับผมทำให้ดูนะครับหมุนเร็วๆเลยนะครับ มันจะเป็นเส้นนะครับเห็นไหมครับ คุณดูนะครับ นะครับเนี่ยเป็นเส้น ออกที่หัวฉีด นะครับ นี่คือการเสียแล้วเยิ้มเลยนะครับ มีหยดเยิ้ม นะครับ นะครับ การเสียนะครับ มิตซูสิบสี่แรง เดดองดีดองอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับตระกูลนี้นะครับ มันเป็นเครื่องก๊อปแล้วกันนะพูดง่ายๆครับก๊อปมิตซู นะครับผมเกิดไม่น่าทันหรืออาจจะทันแล้วยังเล็กอยู่นะครับดูนะครับ นะครับเป็นเส้นนะครับมันไม่ได้ฉีดเป็นฝอย ดูนะครับ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่อเลยนะครับ อืม รูนี้นะครับ เนี่ยรูข้างในเนี่ยนะครับ จริงๆมันจะต้องมีแหวนปิดรองหัวฉีดนะครับ ที่ไม่ใช่แหวนแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแหวนตันเลยนะครับคุณไปดูมิตซูตระกูล M หรือว่า เอ็น เอ็ม นะครับทั่วไปนะครับตรงเนี้ย ข้างในเนี่ยมันจะตันนะครับจะมีรูตรงกลางนูนออกมานะครับตรงเนี้ยจะมีรูตรงกลางนูนนูนออกมานะครับ ทีนี้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ อยู่ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ถามกลับไปว่า แรงอัดนะครับ ทั้งหมดนะครับ โอกาสที่จะรั่วนะครับ โอกาสที่จะรั่วนะครับ บริเวณนี้นะครับ มีสูงเลยนะครับ มีสูงเลยนะครับ นะครับ คุณดูหัวฉีด นะครับ หัวฉีดนะครับ จริงๆจะมีแผ่นปิดเต็มเลยนะครับ ตรงเนี้ย เต็มแผ่นเลยนะครับ แล้วจะมีตรงกลางนูนเข้าไปเพื่อรับร่องหัวฉีดตัวนี้ แต่ยันเนี้ยไม่มีหายนะครับ เวลาติด เครื่องติดนะครับทำงานหนักๆนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ สังเกตดูรอบหัวฉีดบริเวณพวกนี้นะครับ จุดวงกลมเนี้ยขอบขอบมันเนี่ย มันจะมีควันออกนะครับ มันจะมีควันออกบริเวณรอบหัวฉีดบริเวณนี้นะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ จะมีควันออกนะครับ ควันตัวนี้ก็คือแรงการรั่วของมันนะครับ ก็คืออย่าไม่ตกใจนะครับ เพราะว่า ช่วยไม่ได้นะครับ มันหาซื้อไม่ได้จริงๆครับตัวเนี้ย ก็คือการรั่วออก ของแรงอัด หรือว่าควันบางส่วน มันออกที่หัวฉีดนะครับ ก็คือผมตัวนี้นะครับ ตระกูลนี้ มันเป็น ร้านอะไรเคยบอกผมนะครับ ผมก็ไม่รู้ผมเกิดไม่ทันนะ เขาว่ามันเป็นตระกูลก๊อปนะครับก๊อปของมิตซูมา ผมไม่รู้จริงไม่จริงนะครับ ถ้ามิตซูนะครับ จริงๆมันจะเป็นเหมือนกับอลูมิเนียม นะครับ ตรงเนี้ย เป็นอลูมิเนียมแล้วจะเป็นลายตะแกรงนะครับ เอ็ม สิบสี่ ตัวนี้ เอ็ม สิบสี่ ของมิตซูใช้อะไรมิตซูได้เลยนะครับ ของ เอ็ม สิบสี่ นะครับ ตัวนี้นะครับ มาหานะครับด้วยอาการเสียนะครับ ก็คือที่มาออกคลิปนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็คือจะให้ ลองทำกันเองดูนะครับ มันไม่ยาก คลิปนี้อาการนะครับ น้ำมัน น้ำมันที่ อ่า น้ำมันดีเซลหรือโซล่าครับ ตัวนี้นะครับ คุณเติมเต็มถังนะครับ มันไหลลงอ่างหมดเลย ไหลลงอ่างในนี้หมดเลยครับ แล้วมันก็ปิ้นออกตามข้อต่อนะครับ ตามข้อต่อตาม กระเดื่องกดวาล์วอะไรพวกนี้นะครับ ปิ้นน้ำมันหายหมดเลยนะครับ นั่นหมายถึงว่าน้ำมันลงอ่างผสมกับน้ำมันเครื่องทำให้เกิด การ หล่อลื่นที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เครื่องนี้นะครับ ก็ได้ทำการแก้ไขนะครับ วิธีการแก้ไขก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็เปลี่ยนลูกปั๊มทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนลูกปั๊ม เปลี่ยนวาล์วปั๊มนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยาง ยางรอง วาล์วปั๊มนะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนลูกปั๊มนะครับสองวาล์วยาวาล์ว วาล์วหรือลิ้นนะครับ ปิดเปิดน้ำมันนะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ยางสามตัว ครับ จบนะครับ หายไปส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูจังหวะฉีด เรามาดูจังหวะฉีดเอานะครับ แล้วก็หัวฉีดนะครับ ตอนนี้มีปัญหาที่ทำให้ดูนะครับ พอเราเปลี่ยนตัวนี้เสร็จแรงดันสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ทำให้หัวฉีดมีปัญหาคือการหยดย้อย เพราะ สู้แรงดันไม่ไหวนะครับ หัวฉีดมันหลวม ก็คือปกติ เปลี่ยนลูกปั๊ม ต้องเปลี่ยนหัวฉีดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปเปลี่ยนหัวฉีดให้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ อาการแก้อาการง่ายๆเลยนะครับ น้ำมันลงอ่าง คุณเปลี่ยนลูกปั๊ม เปลี่ยนวาล์วปั๊ม เปลี่ยนยางรองวาล์วปั๊ม จบเลยนะครับ ไม่ลงแน่นอนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวฉีดด้วยถ้าเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ หลักๆอาการมีประมาณนี้นะครับ